ไม่ใส่
ก็ ก็ว่าเขา
เขาก็เริ่มไว้
ใช่ใช่เห็นเขาถอดออกกันนะส่วนมากแล้วเนี่ย <laughs> ก็
ครับเริ่มถอดเริ่มหลายแล้วเชิญเลยครับเชิญ
อ่า สาธุก็ <laughs> คือว่า คุยกับสมาชิกก่อนสมาชิกหนึ่ง
อย่างนี้ก็ดีอย่างนี้เราก็ดีอยู่เนาะคนเขาได้มาทีเดียว
เพราะว่า ใช่วันนี้ก็สะดวกสบายดีจริงๆ
ครับคนเขาได้มาร่วมกันเขารู้แล้ว
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ แต่ก็ได้ภาพภาพติดประกอบมันภาพมันสวยงามมาก
ครับครับ
คนเข้ามา มาทำบุญตักบาตรเองเขาก็
อิ่มบุญนะนะครับเขาเห็น
ใช่ใช่ ไปหา
เขาเริ่มติดกันละเริ่มติดกันละ
ใช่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  ไงนะพ่อก็ขอบคุณคุณโยมอภิชาตินาทนายอภิชาติคุณโยมพิมพรมาทำบุญตักบาตรวันนี้ เดี๋ยวก็สงกรานต์อีกเนาะ <laughs> สาธุสาธุ ต่อไปคุณโยมพิมพร สาธุสาธุ เดี๋ยวไป ต่อไปคุณโยมอาภรณ์และพิมพร อาภรณ์สวัสดิ์สิงห์ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ขุนแปงปกปักรักษาคุณโยมอาภรณ์สวัสดิ์สิงห์ขอให้มีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลานามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละพุทธิภาลาจีรังทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ คายุโกภวะภิวาทนาสีเลียสเนียจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมังวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
สาธุสาธุ